สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เชิญชวนท่านผู้ชมพบกับนักมวย ใน โครงการ ศึกกำปั้นสะท้านโลกกำปั้นสู่ฝันนะครับ คู่นี้ก็ จะต่อยกันในพิกัด 112 ปอนด์รุ่นฟลายเวทนะครับกำหนด 6 ยก ระหว่างฝ่ายแดง เพชรสุดยอดศิษย์สุดยอด นุ่งกางเกงขาวคลิปแดงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนั้น ฟิลิปเป้ สอศิษย์สุวรรณ นุ่งกางเกงแดงนะครับ นี่เป็นยกที่1นะครับ ทั้งคู่ก็ขึ้นมาก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เดินใส่กันเลย
ยี่ออกไปนักนัก
ฟิลิปเป้นุ่งกางเกงสีแดงล้วนนะครับ เป็นฝ่ายน้ำเงิน ก็ผัดกันลุกผัดกันไล่ ผัดกันถอย นะฮะ ฝ่ายแดงต่อยซ้ายเข้าไปที่ลำตัว ทั้งคู่ก็ยัง ทดสอบน้ำหนักหมัดกันอยู่ ต่อยกันไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่
แรงดีตั้งแรงดี
ทั้งคู่ก็ยังประลองเชิง ในน้ำหนักหมัดกันอยู่นะครับสำหรับยกที่1ฟิลิปเป้ก็เป็นฝ่ายบุกเข้าไป ปลายยกที่หนึ่งแล้วครับ ทั้งคู่ก็ยัง ดูเชิงกันอยู่ หมดยกที่หนึ่งครับ เรามาดูภาพช้าของยกที่หนึ่งกันครับนี่ฮะ ทั้งคู่ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับต่อยก็วืดไปวืดมา เรามาชมกันในยกที่สองนะครับ ฝ่ายแดง เพชรสุดยอดศิษย์สุดยอดกางเกงขาวคลิปแดง พบกับ ฟิลิปเป้ ส.ศิษย์สุวรรณ ฝ่ายน้ำเงินนุ่งกางเกงแดงล้วนนะครับผม
ใกล้ใกล้ บอกที
ยกนี้ก็ ทั้งคู่ก็ เริ่มเข้าปะทะ แรงขึ้นมาอีกหน่อย ฝ่ายน้ำเงินกางเกงแดงฟิลิปเป้ บุกเข้าไป เดินหน้าเข้าไป เปลี่ยนกันรับเปลี่ยนกันลุกนะครับนักมวยคู่นี้ น้ำหนักหมัดก็ดูแล้วก็น่าจะสูสีกันนะครับ เรามาชมกันว่าฝ่ายไหนที่จะ เพลี่ยงพล้ำ มากกว่ากัน
เอาไปเลย
ใส่มันทีหลัง เอาแรงๆดิ
นี่นะฮะก็เริ่ม ใส่กันแบบ น้ำหนักหมัดก็ แรงขึ้น มามากกว่ายกที่หนึ่ง ฟิลิปเป้ต่อยขวาเข้าที่ปลายคางแต่ก็น้ำหนักหมัดก็ยังไม่หนักเท่าไหร่ บุกไปต่อยซ้ายขวาซ้ายขวาที่ลำตัว ฝ่ายแดงก็ตอบโต้ซ้ายขวาเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างลุกต่างคนก็ต่าง ถอย นะครับ ปลายยกที่สองแล้วครับ หมดยกที่สอง ภาพช้าของยกที่สองนะครับเนี่ยครับทั้งคู่ก็เริ่มใส่กันแบบ มีน้ำหนักมากขึ้น ยกที่สามครับ ศึกกำปั้นสะท้านโลกกำปั้นสู่ฝันนะครับ ก็เป็นโครงการดีๆนะครับ ให้น้องๆเยาวชนที่ มีใจรัก กีฬา มวยสากลอาชีพนะครับได้มาทดสอบฝีมือ แล้วก็เข้ามาสู่โครงการนี้ เพื่อไต่บัลลังก์โลกกันนะครับ ก็เป็นโครงการดีๆที่ จิมมี่บ็อกซิ่งยิม เดอะแจ๊สรามอินทราชั้น 3 นะครับลาดปลาเค้า ก็เป็นการผลักดัน ของจิมมี่บ็อกซิ่งยิมนะครับแล้วก็มีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการก็ ปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกนะครับ โครงการแบบนี้ก็ส่งเสริมน้องๆที่ ต้องการที่ จะมีอนาคต ในภายภาคหน้านะครับ ยกที่3ก็ทั้งคู่ก็ เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันไล่ ฝ่ายแดงเพชรสุดยอดเดินเข้าไปต่อยขวาเข้าที่กกหู ฝ่ายน้ำเงินก็ตอบโต้ด้วยขวาซ้ายที่กกหูเหมือนกัน ฝ่ายแดงลุกเข้าไป ทั้งคู่ก็ยังเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันรับนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ ยกที่3แล้วนะครับ ปลายยกที่3แล้วครับ หมดยกที่3นะครับ เรามาดูกันในยกที่4นะครับ ฝ่ายแดงนั้น เพชรสุดยอดศิษย์สุดยอด นุ่งกางเกงขาวคลิปแดง สำหรับฝ่ายน้ำเงินนั้น ฟิลิปเป้ ส.ศิษย์สุวรรณ นุ่งกางเกงแดงล้วนนะครับ ต้นยกเข้ามาก็ฝ่ายแดงก็เป็นฝ่ายเดินหน้า แล้วก็เปลี่ยนไปด้วยฝ่ายน้ำเงินก็ เดินหน้า แล้วก็ถอยฉากไปติดมุมแดง สวนหมัดขวาซ้ายมา แต่ก็ยัง ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ หมัดก็วืดไปวืดมาทั้งคู่ก็ยังไม่ ชัดเจนเท่าไหร่สำหรับ การออกหมัดนะครับ
วางเร็วเร็ว ยืน เฮ้ย
ฝ่ายน้ำเงินก็ ชก ขวามาที่หน้า เพชรสุดยอดก็ หน้าหันนิดหน่อย ฝ่ายน้ำเงินบุกเข้าไป ฝ่ายแดงก็ถอยฉากออกมา ฝ่ายน้ำเงินต่อยซ้ายวาดเข้าไปวืด ฝ่ายแดงก็ต่อยขวาเข้าที่ลำตัวเสียงดังปัก ทั้งคู่ก็มีสไตล์การชก พอๆกันนะครับ เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันรับ ไม่มีใครที่จะได้เปรียบเสียเปรียบ สำหรับยกที่4ฝ่ายแดง ถอยขวาเข้าไปที่หน้าแล้วก็ถอยออกมา ฝ่ายน้ำเงินก็ ลุกเข้าหา ปลายยกที่4นะครับ หมดยกที่4นะครับ เรามาดูภาพช้ากันในยกที่4นะครับ ฝ่ายแดงนั้นโดนขวาของน้ำเงินไปหน้าสะบัดนิดหน่อย ยกที่5ครับ ฝ่ายแดงนั้น นุ่งกางเกงสีขาวคลิปแดงนะครับสำหรับฝ่ายน้ำเงินนั้นนุ่งกางเกงแดงล้วน มาถึงยกที่5แล้ว ต้นยกฝ่ายแดงก็เป็นฝ่ายเดินเข้าหา อัดขวาเข้าลำตัวเสียงดังปักปัก ซ้ายขวา ฝ่ายแดงฝ่ายเดินเข้าไป ฝ่ายน้ำเงินก็ตอบโต้ด้วยซ้ายขวามา ฝ่ายแดงลุกเข้าไปอีกเพชรสุดยอด ฝ่ายแดงเพชรสุดยอดก็เดินหน้าเข้าไป ฟิลิปเป้ก็ ถอยอย่างมีชั้นเชิง ไปที่มุมแดง เข้าไปซ้ายขวาก็ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ น้ำเงินฟิลิปเป้ก็ตอบโต้ด้วยขวามาก็ไม่ถูก เพชรสุดยอดเดินเข้าไป โดนขวาของฟิลิปเป้ก็ วืดไม่ถูก ฝ่ายแดงเดินเข้าไปอีกซ้ายซ้ายขวา ขวาลำตัว ฝ่ายแดงลุกเข้าไป แย็บซ้ายตามแย็บซ้ายนำเข้าไปด้วย เดินเข้าไปต่อยขวาที่ลำตัวสีข้าง ฝ่ายน้ำเงินก็ตอบโต้ด้วยซ้ายขวา ต่างคนก็ต่าง ลุกไล่ก็ ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา ฝ่ายแดงแยบซ้ายต่อยขวา ฟิลิปเป้ก็ บุกเข้าไปต่อยขวาก็ยังโดนปลายหมัด ปลายยกที่5แล้วครับ หมดยกที่5นี่เป็นภาพช้าในยกที่5นะครับ ฝ่ายแดงเพชรสุดยอดนั้นก็เป็นฝ่ายเดิน ฝ่ายน้ำเงินนั้นก็ตอบโต้ด้วยซ้ายขวาเช่นกัน ผัดกันเดินผัดกันถอยนะครับ ยกนี้ ยกที่6นะครับยกสุดท้าย ของนักมวยคู่นี้นะครับในกำหนด6ยกนะครับสำหรับมวยคู่นี้ รุ่นฟลายเวท112 ปอนด์ ฝ่ายแดง นุ่งกางเกงสีขาว คลิปแดงนั้น เพชรสุดยอดศิษย์สุดยอดนะครับ สำหรับฝ่ายน้ำเงิน นุ่งกางเกงแดงล้วน ฟิลิปเป้ ส.ศิษย์สุวรรณนะครับ มวยคู่นี้ก็ มาถึงยกสุดท้ายก็ คงจะทำอะไรกันไม่ได้ ต่างคู่ ต่างคนก็ต่าง เบาๆ ไม่รีบไม่เร่งแล้วครับ คงจะรู้แล้วล่ะว่าน้ำหนักของแต่ละฝ่ายนั้นเป็นอย่างไร ทั้งคู่ก็ไม่ยอมกันนะครับเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันรับเปลี่ยนกันไล่เปลี่ยนกันถอยนะครับ ครับนี่คือโครงการ กำปั้นสู่ฝันนะครับ ในการผลักดันของจิมมี่บ็อกซิ่งยิมชั้น3เดอะแจ๊สรามอินทราลาดปลาเค้า กรุงเทพมหานครนะครับ เป็น คนผลักดัน แล้วก็ผู้จัดก็คือโปรโมเตอร์หน้าใหม่คุณศิรชัดศิระนำชัยอดีตเป็นนักชกดาวรุ่งของ IBF นะครับแชมป์ แพนแปซิฟิก ฟ้าใสศักกิรินในนาม ของการขึ้นชกแต่ละไฟต์นะครับ กรรมการบอกว่าต่อยกันหน่อยยกท้ายแล้ว วัดกันไปเลยว่าใครดีใครอยู่ ผู้สนับสนุนหลักนะครับคือปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกนะครับ ปลายยกที่6แล้วครับ หมดยกที่6 นี่เป็นภาพช้า ในยกที่ 6 ทั้งคู่ก็ เบาๆแล้ว เสมอกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ฝีมือพอๆกันก็ทั้งคู่ก็เสมอกันไป ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านนะครับ